สวัสดีครับ ผมเอกราชพิรุณจินดารัตน์นะครับ เป็น Technical Support ของโปรแกรม Primavera P6 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ จะมีการจัด Webinar ออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับ Primavera P6 ซึ่งเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นะครับ ที่มีประสบการณ์ด้านการบริหารโครงการมาเป็นวิทยากรให้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังถึงกรณีที่เรายังไม่มั่นใจว่าองค์กรของเรานะครับเหมาะจะใช้โปรแกรม Primavera P6 หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็สำหรับกลุ่มธุรกิจที่เขาใช้ Primavera กันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นงาน Engineering and Construction นะครับ ซึ่งตามภาพเลยนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นพวกงานรถไฟฟ้านะครับ งานสนามบิน งานเขื่อน งานท่าเรือนะครับ สังเกตว่าพวกนี้จะเป็นเมกะโปรเจกต์ทั้งนั้นเลยนะฮะ มูลค่าก็ไม่ต่ำกว่าพันล้านนะครับ หรืออาจจะเป็นหมื่นล้านแสนล้านเลยก็ได้นะฮะ ซึ่งงานพวกนี้ถ้าสังเกตดูก็จะเป็นงานที่มีผลกระทบกับประชากร หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับผม ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ต้อง มีการจัดทำแผนงานให้ดีนะครับ ต้องทำตามแผนนะ เพราะว่าไม่งั้นจะกระทบกับส่วนอื่นๆนะฮะ แต่บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอาโปรแกรม Primavera P6 เนี่ยไปใช้กับโครงการขนาดเล็กนะครับไปจนถึงขนาดกลางได้ไหม ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสามารถใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปใช้งานกับโครงการขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถควบคุมเรื่องคอสนะครับ เรื่องเวลานะครับ เรื่องทรัพยากรได้แบบละเอียดเลย เพราะตรงนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงขององค์กรของเขานะครับ งานที่มีความซับซ้อนไม่มากนะครับ อย่างพวกคอนโดนะครับ หรือว่าเป็นพวก โครงการหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็ จะไม่ค่อยมีคนพูดถึงกัน แต่ถามว่าจริงๆแล้วมีคนใช้ไหมก็มีนะครับ ในกรณีที่เราอยากให้ องค์กรของเรานะครับทำงานเป็นระบบมากขึ้น มีการทำงานร่วมกันนะครับ แก้ปัญหาต่างๆได้รวดเร็ว ก็สามารถนำมาใช้ได้นะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับ จะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะ ก็ส่วนที่เป็น กลุ่มการผลิตนะครับ manufacturing แล้วก็เป็นพวกกลุ่มงานพลังงานนะครับ energy นั่นเอง เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นงาน manufacturing ก่อนละกันนะครับ อย่างพวกอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ย เราสามารถแบ่งแยกเป็นโปรเจกต์รวมถึงลิงก์เชื่อมโยงความสัมพันธ์แต่ละโปรเจกต์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นโปรเจกต์หนึ่งเป็นการผลิตชิ้นงานออกมานะครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นการ ส่งของติดตั้งนะครับ เราก็สามารถนำโปรเจกต์พวกนี้มาเชื่อมโยงกันได้นะครับ อีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่มธุรกิจพลังงานนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม Oil and Gas นะครับ กลุ่มพวกปิโตรเคมีต่างๆ หรือแม้กระทั่งงาน shutdown turnaround ที่ต้องมีการปิด plant น้ำมันนะครับ เพื่อทำการซ่อมบำรุง ในส่วนนี้ต้องมีการวางแผนติดตามงานนะครับ อัปเดตงานทุกๆ ชั่วโมงหรือว่าทุกๆวันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ Primavera สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะว่าถ้าเราผิดแผนไปแม้แต่นิดเดียวนะครับทำพลาดไปวันหนึ่งนะครับ มูลค่าที่เสียหายเนี่ยจะมหาศาลเลยทำให้ธุรกิจพวกนี้เนี่ยเขานิยมใช้ Primavera P6 กันเป็นส่วนใหญ่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนก็จะเข้าใจมากขึ้นนะว่ากลุ่มธุรกิจแบบไหนนะครับ หรือว่าองค์กรของเราเนี่ยเหมาะจะใช้ Primavera หรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ